สวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Onmyoji กันอีกเช่นเคยนะคะ กับคลิปแปลสกิลชิกิมิใหม่นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ก็ตัวเข้าใหม่เซิร์ฟของเรานะคะเซิร์ฟ global ตัว SSR นะคะ เออยาย Karuta นั่นเองนะคะไพ่สาว เออ ก็ นุ่งอะไรนะ นุ่งผ้าเตี่ยวผ้าอะไรไม่รู้นะคะโจงกระเบนชุดไทยมาก คือชุดเหมือนอะไรนะนางรำไทยอ่ะที่นักเรียนเวลาเขาแสดงโจงกระเบนแดงแล้วก็เสื้อนักเรียนขาว คือเหมือนมาก แล้วมีความปานแมลงปานบุปผาอะไรก็ไม่รู้นะคะ เออ แล้วก็เกี่ยวกับแม่นุ่ยด้วยนะ อืม อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ อืม แต่ก็เป็นตัวออกแนวเป็น damage ทางอ้อมนะคะ แล้วอีเวนต์ประจำตัวก็เป็น Uber ด้วยนะชะตากรรมก็ น่าจะเป็นตัวไว้ตี Uber อย่างเดียวนะคะ เหมือนยายกระถางธูปนั่นเองนะ เนาะอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าสกิลแม่ไพ่สาวเนี่ย จะมีความสามารถทั้งหมดเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คลิปนี้ที่เราจะพูดก็จะเป็นสกิลที่อัพเลเวลสูงสุดแล้วนั่นเองนะคะ ขอบคุณภาพ onmyoji fandom dot com ด้วยนะคะไปกันเลยค่ะกับไพ่สาวความเสียหายทางอ้อม SSR Karuta นั่นเองนะคะ มาดูในเรื่องของ status นะคะเธอดูร่าง Evo กับร่างปกติดิร่าง Evo เหมือนนุ่ยนะ เหมือนนุ่ยตอน Evo มาก ตัวนี้ก็พลังโจมตี สามพัน นะคะ เลือด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะ เวลา Evo status พิเศษที่ได้มาก็คือเพิ่มเลือดนะคะตัวนี้ แล้วก็ป้องกัน สี่ร้อย นี่ถือว่าโอเคนะ เร็วมากนะ หนึ่งร้อยสิบแปด เนี่ย ตัวเปิดเรา หนึ่งร้อยสิบเก้า นะทุกคน อันนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด ก็เป็นรองเองนะ แล้วก็อัตราคี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้มาเยอะอยู่นะ ปกติจะต้อง สิบ เนาะ แล้วก็ crit damage หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง อ่ะ มาดูสกิลหนึ่งนะคะ Blue Ribbon หรอ โจมตีปกตินะคะ ศูนย์ไฟ ศูนย์ cooldown นะ โจมตีปกติหนึ่งเป้าหมายหนึ่งครั้ง สร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แล้วก็เพิ่ม Flower Memo หนึ่ง stack ใส่เป้าหมายนั้นด้วยนะคะ ที่เลเวลห้านั่นเองนะสำหรับสกิลนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นตัวความเสียหายทางอ้อมนะ แต่โจมตีปกติยังเป็นความเสียหายปกตินะ เออ งงปะ มันไม่ค่อยใส่อะไรในโจมตีปกติอยู่แล้วเธอ เรื่องนี้แล้วก็ สกิลติดตัวนะคะหมูป่ากวางแล้วก็ผีเสื้อนะคะศูนย์ไฟศูนย์ cooldown นั่นเองเนาะ เมื่อใช้สกิลสามนะคะ เออ Five-Light Slash นะจะทำการเพิ่ม stack นะคะ หมูป่ากวางแล้วก็ผีเสื้อใส่ศัตรูที่เลือกด้วยนะคะ เป็นเวลาหนึ่ง turn นั่นเองเนาะก็เป็นอ่า status หมูป่าละกันถ้าจะขอเรียกแบบนี้นะคะเออเมื่อทำการเพิ่มอ่า status หมูป่าใส่เป้าหมายนะคะ ตัวเองก็จะได้รับการรับความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn ก็คือโดนโดน damage เบาลงนั่นเองนะคะ แล้วก็ Flower Memory นะคะ ทุกๆหนึ่ง stack จะทำให้ผลจากการรักษานะคะ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ส่งผลกับ monster นะ เมื่อโจมตีศัตรูที่มี Flower Memory หก stack จะเพิกเฉยต่อค่าพลังป้องกันของศัตรู หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วยนะคะ ความเสียหายทางอ้อมที่เกิดจาก skill ของตัวเองจะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ก็ passive นี้ก็ เวลาเราใช้ skill สามเนาะก็จะแปะหมูป่าใส่ศัตรูเนาะตัวหนึ่งนะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะได้ลดความเสียหาย ส่วน stack อ่า debuff สีแดงๆเนี่ยนะ ก็จะช่วยลด heal แล้วก็ถ้า stack ครบหกก็จะตีเจาะเกราะประมาณนั้นนะคะ ไม่มีอะไรมาก คือตัวทำออกมา feel แบบว่า มันไม่ค่อยเอาตัวรอดนะโอ้ <coughs> ตัว damage สามสิบก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะต้นๆนะ <coughs> อ่ะ มาดูในส่วนของ skill สามนะคะ Five-Light Slash นะ skill ประเภทโจมตีนะคะ ใช้สามลูกไฟเนาะ เออศูนย์ cooldown ทำอะไรได้บ้างนะคะ เมื่อกดใช้นะคะ ก็จะโจมตีเรียกศัตรูหนึ่งตัวนะคะทำการเพิ่ม Flower Memory สอง stack แล้วก็สร้างความเสียหายทางอ้อมเท่ากับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Karuta ใส่เป้าหมายที่เลือกนั้นหนึ่งครั้ง จากนั้นจึงสร้างความเสียหายทางอ้อมเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Karuta นะคะ ให้กับ ศัตรูตัวอื่นทั้งหมดหนึ่งครั้งนั่นเองนะ แล้วก็เมื่อได้รับความเสียหายนะคะ เธอก็จะเพิ่ม Flower Memory สอง stack ใส่แหล่งที่มาของความเสียหายนั้นด้วยนะคะ skill นี้คือเวลาเราใช้มันจะต้องเลือกหนึ่งตัวนะ ตัวที่เลือกก็จะโดนสอง stack แล้วก็โดนปึ้งตีหนึ่งครั้งแบบแรงๆ แล้วก็ตัวอื่นๆก็จะได้อีกครั้งหนึ่งร้อยห้าประมาณนี้ก็คล้ายกับ skill หมู่แหละเนาะ หมู่แบบเลือกประมาณนั้นนะ อืม โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ก็เป็นตัว skill damage หมู่หนึ่งฮิตอ่ะ ก็ก็ เอาไปใช้ใน พี วี พี หรอเธอ แต่มันเป็นความใส่ทางอ้อมเนาะ มันจะไม่ trigger พวกอ่ามิตมากับนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ก็ ลงเสี่ยวก็ตีหมู่หนึ่งฮิตนะ แต่ว่าไอตัวกลางมันแบบว่ามันตีสามฮิตไง มันก็ จึ้งกว่านะ คือฮิตเดียวถ้าถึกเกินเราก็เอาไม่ลงนะคะ มันยังแรงสู้พ่องูไม่ได้นะ พ่องู เอช พี อ่ะ เป็นหนึ่งฮิตที่แรงมากเลยนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้เนาะก็สกิลพิเศษนะคะเออ Light เออไม่ใช่ Rain and Light นะคะอืมส่วนไฟส่วน cooldown เนาะสกิลนี้ก็จะโจมตีศัตรูนะคะ สร้างความเสียหายทางอ้อมเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Karuta นะคะ อันนี้เวลา stack ครบมันจะมีไพ่ม่วงขึ้นใช่ไหมไพ่ม่วงนี่แหละก็จะทำให้ trigger สกิลนี้ติดนะคะ ประมาณนั้น มาดูในส่วนของ keyword ต่างๆนะคะ ในส่วนของ Karuta นั่นเองนะคะ Power Memory นะคะ เป็นพวก debuff stack เนาะสะสมได้สูงสุดนะคะหก stack นั่นเอง แล้วก็เมื่อ stack สะสมครบหก stack นะคะ Karuta ก็จะเปิดใช้งานสกิลพิเศษนะคะ Rain and Light นั่นเองนะคะใส่กับศัตรูตัวนั้น แล้วก็สามารถโจมตีได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นก่อนเริ่ม turn ของศัตรูนะคะ จากนั้น stack ทั้งหมดก็จะถูกลบออกเมื่อจบ turn ของศัตรูตัวนั้น แล้วก็ อ่า mark หมูป่านะคะ mark หมูป่านี้นะคะ เมื่อตัวที่มี mark นี้นะคะ ความเสียหายที่สร้างขึ้นก็จะลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ไม่มีผลกับ monster แล้วก็เมื่อ Karuta โจมตีเป้าหมายที่มี mark นี้ เธอจะทำการมอบ Flower Memory หนึ่ง stack ให้กับศัตรูทั้งหมดนั่นเองนะ แล้วก็ Indirect Damage นะคะ คือความเสียหายประเภททางอ้อมนั่นเองเนาะ ไม่ทำให้เกิดผลของมิตมะไม่สามารถแชร์ได้นะคะ แล้วก็จะติดที่เสมอเมื่อโจมตีศัตรูที่มีค่าพลังป้องกันเหลือศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้เลยจะเอาไปคู่กับเยลงเซียวเนาะลงเซียวเพราะเวลาเราตีฝั่งตรงข้ามจนเลือดแท้หมดเนี่ย มันจะขึ้นหลอดเลือดปลอมมาให้นะคะ หลอดเลือดปลอมเนี่ยมันจะเวลาใครมาตีก็จะเกิดเป็น damage ทำลายล้างที่จะ อะไรอะไม่สนใจพลังป้องกันนะ เออ มันจะเป็นป้องกันศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นทางอ้อม ถ้าทางอ้อมตีตัวดับป้องกันศูนย์ก็จะติดคีร้อยนะคะ มันก็จะแรงขึ้นนะคะ ประมาณนั้นเนาะก็เอาไปเป็นตัวชงตัวปิดให้กับยายหลงเสี่ยวก็ดี แต่ว่าปกติตัวปิดเขาจะชอบใส่เป็น เอส พี โกเซนป้าสมัยนี้ถ้าไปกับยายหลงเสี่ยวนะ แต่โกเซมก็แรงจริงนะ โกเซมมันเอาไว้ทะลุโลกด้วยนะทุกคน โอ้ กันพวกแบบว่าจีโซ พวกวาลี พวกกระจกอะไรเงี้ย เลิศอยู่นะ ก็ลองเรียกดูนะคะโอ้แต่ว่าก็ตีอูเบอร์ก็ฉ่ำอยู่นะตัวนี้เนาะอ่ะมาดูในส่วนของ mechanic ที่แบบแปลกๆนิดนึงนะคะ เออ สกิลนี้ passive มันจะตีแล้วแปะหมูป่าใช่ไหมพอแปะหมูป่าเสร็จเนาะมันก็จะวิ่งไปตีใช่ไหมพอมันจะแปะก่อนนะตีพอตีเสร็จเนี่ย ผลของหมูป่ามันก็จะบอกว่า ถ้าคนที่มา mark นี้ตีมันก็จะแจกหนึ่ง stack ให้กับหมูมันก็จะประมาณนี้นะคะอืม เป็นอะไรที่ซ่อนอยู่ใน stack นะโอ้ ฉันก็งงว่าตีหมูจากอะไรนะแล้วก็คนที่มี mark นี้ก็จะได้รับความสร้างความเสียหายลดลงเนาะทีนี้ก็ ฉันมีความคิดว่าจะเอาไป sup เนาะแบบว่าใส่พวกถึกแล้วก็เอาไปแปะแปะหมูทองอะไรอย่างเงี้ยเออให้ damage ฝั่งโน้นทำความเสียหายลดลงสี่สิบ แต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดก็ไม่ได้เบาแบบก็ตายอยู่ดีเว้ย อืมมันก็จะมีตัวที่ damage ลดใช่ไหมเออแล้วก็ตัวเองก็จะได้ลดอีกสามก็จะเป็นสี่เนาะขนาดลดประมาณเจ็ดสิบก็ ยังไม่รอดเลยนะคะ โอ้ ถ้าพูดในแง่ของ พี วี พี อ่ะนะ มันเอาตัวรอดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันเป็นตัว damage จ๋าๆเนาะ อืม ก็เอาไปลง Uber แหละค่ะทุกคน บางอย่างก็ไม่ต้องเอาไปเล่นใน พี วี พี ก็ได้นะคะ ถ้าไปเล่นก็ต้องไปเล่นทีม speed เท่านั้นนะคะ เออ stack ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรก็แค่ แปะเพื่อเก็บ มันก็ได้ลด heal แค่นั้นนะคะ ไม่ได้ลดป้องกันหรือว่าลดเกราะใช่ปะ ไปเล่นใยอิซึนามิดีกว่า อิซึนามินี่มีลดเกราะด้วยทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลสำหรับเอ Karuta เนาะก็เป็นตัว เอ เอส อาร์ นะ ก็ เป็นตัวที่ดีนะ เออ ก็แอบฟาร์มได้อยู่นะ มันก็แรงนะของมัน เออ แต่ก็สู้พวก damage อย่างเจียว อาม่าไม่ได้นะคะ พวกนั้นมัน ตีหมู่เป้าเดี่ยว หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ <laughs> อาจจะหยิบใช่ว่าหยิบอีสองตัวนั้นดีกว่าไหมนะแต่ก็ตัวดีตัวนี้ก็ดี ฉันก็มีแมทที่ได้เล่นอยู่นะคะ เอาไปดาบคู่กับหลงเสียวก็ได้อยู่นะ อืม ถือว่าเก๋นะ แล้วก็ฉันใส่จีโซเนาะ มันจะได้ถึกขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เราเป็นตัวที่ ต้องรอนิดนึงนะคะ ให้ skill อะไรๆต่างๆมันติดเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ใครเปิดก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับ raid นี้ฉันก็ใช้ใบอะไรนะ ใบส้ม เออ เรียกมานะคะ ลงดีเวอร์เนาะ ก็เดี๋ยวเจอกัน raid หน้าไม่แน่ใจว่าโกบาจะเอาอามิกุเข้าไหมนะคะ ก็หวังว่าจะประกาศเอาเข้าเร็วๆนี้นะคะ เราก็พูดเลยไม่ได้เนาะเพราะ Official เขายังไม่ประกาศนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูนะคะ ถ้าเข้าก็ดีนะ เดี๋ยวเจอกันมิกุนะ โอเค ก็ใครเปิดโชคดีนะคะสำหรับ raid นี้ขอให้ได้กันนะคะ เอ เอส อาร์ ก็พยายามเก็บให้ครบเนาะเพราะว่ามันจะได้ rate ตัวละครครบนั่นเองนะคะ ถึงตัวจะไม่เก่งก็ต้องเก็บนะเรื่องนี้ ช่วงนี้ก็ Uber ด้วยเนาะก็พยายามเก็บแต้มกันนะคะ เก็บแต้มยากมาก ฉันก็ตีได้วันละห้าหกแสนฉันก็พอใจละแลกของสำคัญสำคัญก็ อืม พอ จบละเรามักน้อยนะคะ <laughs> เรื่องนี้ใครใครขยันก็ให้เขาทำไปนะคะ เราเท่านี้พอละบ๊ายบาย ละบ๊ายบายโชคดีนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าอันยองนะคะ
カルタは楽しいよ。悩み事を全部忘れさせてくれる。 <laughs> 過去を捨てて今を楽しもう。そうしたら未来が手に入るよ。